เขาว่ากันว่ารัฐบาลจะเก็บภาษีทุกคนด้วยสิ่งที่เรียกว่า Negative Income Tax ค่ะ หยุดก่อนเลยค่ะ อย่าเพิ่งตกใจกัน Negative Income Tax หรือ NIT เนี่ย เมื่อแปลเป็นไทยนะคะ ก็คือภาษีเงินได้แบบติดลบค่ะ ซึ่งชื่ออาจจะดูลบ แต่อย่าเพิ่งมองกันในแง่ลบนะคะ จริงๆ แล้วเป็นนโยบายที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าทำได้จริงนะคะ จะถือว่าเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางภาษีครั้งใหญ่ ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาเหลื่อมล้ำให้กับประเทศไทยได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเนเน่จะเล่าให้ฟังนะคะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นโดยการต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยค่ะว่าไอ้ตัว Negative Income Tax เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ มันเป็นโครงสร้างการเก็บภาษีที่คิดค้นกันมาตั้งแต่ปี 1962 นะคะ คิดขึ้นโดยนักเศรษฐศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบล ที่ชื่อว่าอาจารย์ฟริดแมนค่ะ ซึ่งตรงนี้แอบกระซิบบอกเลยนะคะว่าอาจารย์ฟริดแมนเนี่ยก็คืออาจารย์ของดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยนะคะว่าอาจารย์คนนี้เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวทฤษฎี Negative Income Tax เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเลยนะคะ หลายๆประเทศตอนนี้ก็ได้นำไปใช้กันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา อังกฤษ หรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเองที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็ใช้ระบบนี้อยู่นะคะ เอาจริงๆแล้วตัวเป้าหมายเนี่ยมันก็คล้ายๆกันกับสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ที่มุ่งเน้นจะให้เงินช่วยเหลือแก่กลุ่มคนที่ยากจนเนี่ยแหละค่ะ แต่ความแตกต่างนะคะจะเป็นการดำเนินการผ่านระบบการจ่ายภาษีค่ะ เอ๊ะ มันทำยังไงนะ คือระบบภาษีปัจจุบันของประเทศไทยใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีรายได้ต่ำเนี่ย คุณไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มภาษีเลย เพราะคุณไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ หากอยากได้เงินช่วยเหลือใดๆก็ตามเนี่ย คุณต้องไปเอาที่สวัสดิการต่างๆของรัฐ เช่นตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งต้องวุ่นวายยื่นเอกสารยืนยันความยากจนของตัวคุณเอง เวลาเขาเปิดให้ลงทะเบียน แทนที่มันจะต้องมี 2 ระบบนะคะ ตอนนี้ก็จะยุบให้เหลือเพียงแค่ระบบเดียว นั่นก็คือตัวระบบภาษีเนี่ยแหละค่ะ แนวทางก็คือจะให้คนไทยทุกคนนะคะที่อยู่ในวัยทำงานที่มีอายุ 15 ปีเป็นต้นไปนะคะ มากรอกแบบฟอร์มภาษีทุกปีนะคะ เพราะว่าทางรัฐเนี่ยเขาจะคำนวณเอาไว้นะคะว่าเส้นของความจนที่จะระบุว่าเท่าไหร่ถึงจะนับว่าคุณคือคนจนนะคะ ซึ่งหากปีนี้นะคะ หลังจากคุณกรอกแบบฟอร์มไปแล้ว ปรากฏว่ารายได้ของคุณเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นของความยากจนนะคะ นอกเหนือจากไม่ต้องเสียภาษีเงินได้แล้วนะคะ ทางรัฐเองเนี่ยจะจัดสรรเงินให้กับคุณด้วย เติมเต็มรายได้ของคุณเนี่ยแหละค่ะ ให้มันยกระดับขึ้นมา แต่ก็นะต้องแฟร์กันด้วยนะคะ ถ้ารายได้ของคุณในปีนั้นเนี่ยสูงกว่าเส้นของความยากจนนะคะ จะสูงมากหรือสูงน้อยเนี่ยคุณก็ต้องเสียภาษีตามเกณฑ์ตามกติกาไปค่ะ ทีนี้อ่านในโลกโซเชียลมานะคะ บางคนก็บอกว่าโอ๊ยคนไทยนะหัวหมอ คนที่มีรายได้เยอะนะคะ ขายของแบบรับแต่เงินสดเนี่ยมีอยู่เยอะนะคะ ขายของริมทางบ้าง ขายของแบบไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแผงบ้างนะคะ คนพวกนี้เขารับเงินสดกันแบบเหนาะๆเลย เขาจะยอมลำบากมาเข้าระบบภาษีทำไมกัน อันนี้ต้องยอมรับว่าจริงค่ะ เศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหาที่ยากจะแก้ไขในสังคมไทยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวนโยบาย Negative Income Tax เนี่ยก็คงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกในตอนต้นว่านโยบายนะคะ มีเป้าหมายคล้ายๆกับสวัสดิการแห่งรัฐ ที่พุ่งเป้านะคะ ที่จะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยและได้ผลพวงก็คือการดึงผู้ที่มีรายได้เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบค่ะ ซึ่งมันจะช่วยให้รัฐเนี่ยมีข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าถามว่าเรารัฐจะเอาข้อมูลไปทำไม จะช่วยก็ช่วยเลย จะให้เงินก็ให้เลยสิ ทำไมต้องให้ประชาชนมาวุ่นวายคอยกรอกแบบฟอร์มภาษีด้วย ทราบกันไหมคะว่าการใช้งบประมาณเพื่อไปจ่ายตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณตอนนี้นะคะ มีหลายๆส่วนเลยที่ไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวค่าเดินทางเนี่ยค่ะ ทราบมาว่าแทบจะไม่มีคนมาใช้ประโยชน์จากตัวงบประมาณตรงนี้เลยนะคะ ในขณะที่ส่วนที่เป็นเงินสด 300 บาทเนี่ยมีคนเอาไปใช้จริงๆ นับเป็นเรทเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ 90% เลยค่ะเพราะฉะนั้นหากเราเปลี่ยนมาเป็นระบบนี้นะคะ จะถือว่าเป็นการช่วยให้รัฐเนี่ยบริหารจัดการงบประมาณเพื่อมาจัดสรรสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนได้ตรงเป้ามากขึ้น และที่สำคัญนะคะ หากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เช่นอย่างตอนที่เราเจอโควิดกันนะคะ รัฐจะมีข้อมูลในมือ พร้อมที่จะออกมาตรการพร้อมที่จะโอนเงินช่วยเหลือประชาชนทันทีนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาขอให้ประชาชนลงทะเบียนอะไรที่ซ้ำซ้อนซับซ้อนวุ่นวายเลยค่ะ แต่แม้ถ้ารายได้น้อยแล้วได้เงินสบายๆอย่างนี้นะคะ บางคนก็คงจะนอนสบายอยู่บ้านเฉยๆสิ ไม่ต้องทำงานก็ได้นะคะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าในหลายๆประเทศที่ใช้ระบบนี้อยู่แล้วนะคะ เขาออกแบบมาเลยนะคะว่าใครนะคะถ้าไม่ทำงานเนี่ยจะถือว่าเป็นคนที่ตกเกณฑ์ค่ะ ไม่สามารถได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐผ่านระบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยเราออกแบบให้ดีนะคะ ในทางตรงกันข้ามระบบนี้นะคะ จะช่วยกระตุ้นให้คนทำงาน เพราะคุณจะต้องเอาหลักฐานการทำงานมาแลกกับสวัสดิการของรัฐค่ะ อ้ออีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะเป็นปัญหาที่นโยบายเนี้ยคงจะแก้ให้ไม่ได้ก็คือในเรื่องวินัยทางการเงินค่ะ เช่นที่เราอาจจะเห็นในข่าวมาบ้างนะคะ ในช่วง 2-3 วันมานี้ ภรรยาโวยวายใหญ่เลยว่าพอมีเงินหมื่นโอนเข้าบัญชีปุ๊บ สามีก็ไปเบิกออกไปปั๊บแล้วเอาไปเล่นพนันออนไลน์จนเงินหมื่นหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมล่ะคะ อันนี้ทำให้เห็นว่านโยบายอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นการให้เงินก้อนกับประชาชนเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือปัญหาของคนบางกลุ่ม ที่จะนำเงินเนี่ยไปใช้อย่างผิดวิธีค่ะ เพราะฉะนั้นตัว Negative Income Tax นะคะ ควรมาควบคู่กับมาตรการการสอนเรื่องวินัยทางการเงินแบบจริงจังค่ะ อีกไอเดียหนึ่งนะคะ หากมีการลิงก์ตัว Negative Income Tax เนี่ยเข้ากับสวัสดิการอื่นๆ ด้วยก็คงจะดีนะคะ ให้ออกแบบมาเลยว่าคนที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ที่จะได้รับตัวสวัสดิการเหล่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้หลายคนนะคะ ก้าวเข้ามาอยู่ในระบบได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ โดยสรุปเลยค่ะก็คือตัว Negative Income Tax เนี่ยถ้าทางรัฐออกแบบดีๆ และออกแบบให้รัดกุมนะคะ จะถือว่าเป็นนโยบายที่ดีอันนึงเลยนะคะ ก็ขอชวนให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ มาช่วยกันจับตาดู และช่วยกันให้กำลังใจคนทำงานด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีไอเดียหรือมีข้อเสนอแนะดีๆนะคะ ก็ช่วยแชร์กันในคอมเมนต์ที่ทางด้านล่างได้เลยนะคะ อยากเรียนรู้จากทุกคนมากๆเลยค่ะ